ดูน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆ โอ้โห เดี๋ยวเจ๊ปานตักให้ดูนะคะ น่ากินมากๆ นำกะเพรากรอบมาโรยหน้าไข่เจียวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่เจียวกระเพรากรอบ สูตรไข่เจียวที่ทำให้ดูหรูน่าทานขึ้นนะคะ ระดับภัตตาคาร ข้างในใส่ใบกะเพราหอมๆแบบนี้ ข้างนอกก็ทอดกะเพรากรอบให้น่าทานแบบนี้ ขั้นตอนแสนง่ายยกระดับไข่เจียวให้น่ากินมากขึ้น ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานก็เอาใบกะเพราไปล้างน้ำทำให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอามาเด็ดให้เรียบร้อยนะคะ เจ๊ปานจะใช้กระเทียม เอามาซอยก่อนเลยนะคะ ซอยกระเทียมให้เรียบร้อย ใส่กระเทียมเพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยพริก พริกจินดา พริกขี้หนู ใส่ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ นำเครื่องปรุงใส่ลงไป พริกกระเทียม เจ๊ปานใช้ไข่2ฟองนะคะ ทำมากกว่านี้ก็เพิ่มได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา จะใส่ซอสถั่วเหลือง จะใส่น้ำมันหอยได้หมดเลยค่ะ และเคล็ดลับที่จะทำให้ไข่กรอบฟูนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันสำปะหลังก็ได้นะคะ ผสมน้ำลงไปที่แป้งก่อน จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำแป้งที่แบบเนียนแบบนี้แล้ว แล้วเอาใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ ตีไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไข่เจียวของเราสุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไป ใส่ตามชอบเลยค่ะ ส่วนที่เหลือเจ๊ปานจะเอาไปทอดนะคะ เป็นกะเพรากรอบ เราก็คลุกเคล้ากะเพรากับไข่ให้เข้ากัน เปิดแก๊สไฟแรง ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้ว นำไข่ลงไปทอดเลยนะคะ เจียวได้เลย ไข่ด้านล่างเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็กลับด้านได้เลยค่ะ โอ้โห ฟูมาก น่ากินมาก ที่เราใส่แป้งข้าวโพดนะคะ มันจะทำให้เนื้อไข่เนี่ยเขาฟูแบบนี้นะคะ การทอดไข่ที่ดีไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อมน้ำมัน เราก็ดูจังหวะไข่ กลับแค่ครั้งสองครั้งก็พอค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเฉาะๆลงไปที่เนื้อไข่หน่อย เพื่อให้น้ำไข่ที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะได้แตกแล้วก็น้ำมันเข้าไปสุกทั่วนะคะ เท่านี้ก็ยกขึ้นได้แล้วค่ะนะอันนี้คือน้ำมันที่เหลือนะคะ ยังร้อนๆอยู่ เราก็เอาใบกะเพราที่เหลือเนี่ยไปทอดกรอบเลยค่ะ ไม่ต้องทอดนานนะคะ เพราะว่าใบกะเพราเขาบาง เขาแผ่นเล็กมากเลย เราก็เอายกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย นำกะเพรากรอบมาโรยหน้าไข่เจียวได้เลยค่ะ ทานกับซอสพริก หรือว่าจะทานไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อยแล้วค่ะ ดูน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆ โอ้โห เดี๋ยวเจ๊ปานตักให้ดูนะคะ น่ากินมากๆ ได้ทานกับกะเพรากรอบนะคะ อื้อหือ กรอบมาก อร่อยเลยค่ะ คลุกข้าวอร่อยได้เลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูไข่เจียวสูตรกะเพรากรอบทำง่ายมากๆ ทำยังไงให้ไข่เจียวนุ่มฟูแบบนี้ ใช้ไข่แค่ 2 ฟอง เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ